ค่ะพบกับช่องพี่ปิ่นน้องปายนะคะ วันนี้น้องปายมาด้วยวันนี้เราจะมาปีนภูเขาฟางกันนะคะ
โอ้ย
โอเค
ไม่เป็นไรลูกลุกค่ะลุกค่ะ
ลุย
ร่อน
ลุกเลย
อ๋อรุ่นนี้น่าจะไม่ได้
พี่ปิ่นจับแขนน้อง
เดี๋ยวพี่เอาลูกนี้ดีกว่าค่ะ โล่งเลย
พ่อน้องแสบนะผิวเขาบางนะ
สนุกไหม
ช่วยหนูด้วย
พอแล้วพ่อ
หนูไม่ค่ะทุกคนพี่ปิ่นขึ้นมาถึงสุดแล้วค่ะ
ไหนไหนดูให้ปิ่นหน่อยยก2 นิ้ว
สองนิ้ว
โอเค บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย สนุกมากไม่มาแบบนี้นานมาก
ได้ไง
กลัว ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ดีกว่า ไปดูสไลเดอร์อันใหม่ สนุก ไม่ได้มาธรรมชาติแบบนี้นานมากหนู บุรี ไม่รู้ค่ะ
ไปเดี๋ยวกลับบ้านไปอาบน้ำทันที
สนุก สนุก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 
โอ้เดี๋ยวมันตกแล้วลูก
บุรีโดหนูอีก
อ่ะไปหาเย่ไป
ตอนนี้ สบายมาก ช่วยด้วย
อ่ะน้องล่ะอ่ะ น้องยิ้มให้พ่อหน่อย
ฝั่งพวกนี้ทำไมไม่เอาไปทำประโยชน์ล่ะ
นี่แหละทำประโยชน์นี่แหละปู่จะเอาไปทำ
มันเยอะมาก
<laughs>
สนุก ช่วยด้วยฟังปบพ่อช่วยหนูด้วยค่ะ ถ่ายคลิปลงยูทูบนะ ทุกคนคะตอนนี้อยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ อำเภอบ้านดอน
ตำบล
ตำบลบ้านดอน
โอ้นาใครเนาะนี่
นาไม่รู้ของใครแต่ไม่ใช่ของปู่พี่ปู่
ช่วยหนูด้วยค่ะเลย
อ่ะเย้ช่วยหนูหน่อย
เสร็จแล้ว
อ่ะน้องยิ้มหวานให้หน่อย
นี่ค่ะทุกคน ทุกคนค่ะวันนี้พี่ปิ่นจะมาปีนเข้ากอง
ควาย
ฟางนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ แสบหน่อยนะคะ โอ๊ย ช่วยด้วย
ไปหาน้ำมาหาพ่อหน่อย
ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง
สนุกไหมสนุกไหม
คอมเมนต์หน่อยวะ
สนุกไหมเอ่ยเอาให้ปิ่นตกแล้ว
มันแสบอ่ะ
เออ นั่นแหละพอแล้ว เดี๋ยวอาบน้ำมาแสบวี่วี่เลย เอาเต้นเลย
ช่วยด้วยออกไม่ได้ เหมือน HarborLand เลย
เออ นี่แหละ HarborLand บ้านนานี่
เย้
เย้
สวนสนุก HarborLand บ้านต้นเลยเนาะ
ใช่ ที่ไม่สูงจัง
ไปสนุกไหมโห โห ดูพี่ดิ
แม่เพถ่ายรูป แม่เพถ่ายรูป สบายอยู่นะทำไมไม่ลงอ่ะ
เอา bye bye ก่อน bye bye ทุกคนก่อน ปิด
จ้า
ไปปิดช่องให้พ่อหน่อย
อยากให้พ่อหน่อย
สบายลูก
bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye สวัสดีค่ะด้วย
เอาไปค่ะ
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่ปิน ปิดรายการให้หน่อย
บ๊ายบายค่ะที่เป็นของไปเล่นก่อนนะคะสนุก เหมือน HarborLand ในฝันเลย